ครับ เริ่มต้นแนะนำโปรแกรม solidworks เวอร์ชันสองพันแปด นะครับ โปรแกรม solidworks เป็นโปรแกรมจำพวก แคด ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน โดยจะเน้นการสร้างชิ้นงานต่างๆในรูปแบบสามมิตินะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ในโปรแกรม solidworks จะแบ่งการสร้างงานออกเป็น สาม แบบ คือเป็น Part นะครับ คือเป็นชิ้นงานเดี่ยวๆ อย่างที่สองเป็น Assembly คือได้จากการนำ Part มาประกอบรวมกันเป็นชิ้นงานอีกชิ้นงานหนึ่งนะครับ แล้วก็ Drawing จะเป็นส่วนของการงานเขียนแบบนะครับ ลองให้เราเลือกที่ Part ดูนะครับ เริ่มต้น จะเห็นว่าส่วนบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นส่วนของ Command Manager เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเขียนรูปนะครับ ต่อมาบริเวณนี้จะเป็นส่วนของ Toolbar เป็นส่วนที่รวบรวมเอาไอคอนคำสั่งต่างๆที่ต้องการ มาจัดให้เป็นตามแต่ความถนัดของบุคคลนะครับ เพื่อสามารถเข้าถึงการใช้งานแต่ละคำสั่งได้อย่างรวดเร็วครับ พื้นที่จอบริเวณส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนที่เราจะทำการเขียนชิ้นงานขึ้นครับ และส่วนบริเวณขอบซ้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Feature Manager Design Tree จะเป็นคำสั่งโชว์ตามลำดับที่เราได้ทำการเขียนรูปไปนะครับ เป็น step step ลงมา ต่อมาบริเวณด้านขวานี้จะเป็นส่วนของเมนู Task Pane นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับส่วนที่เป็น solidworks Resource Design Library File Explorer Search Toolbox แล้วก็ View Palette นะครับ ไว้สำหรับงาน Drawing เป็นส่วนใหญ่นะครับ ลองเริ่มต้นวาดดูสักคร่าวๆนะครับ ไปที่คำสั่ง Sketch นะครับ การวาดชิ้นงานทุกครั้งเราจำเป็นต้องเลือก plane ในการวาดนะครับ ดังนั้นให้เราลองกำหนด plane ขึ้นมาหนึ่ง plane โดยในที่นี้จะใช้เป็น front plane นะครับ จากนั้นทำการสร้างวงกลมนะครับ เราสามารถทำการกำหนดขนาดได้โดยที่คำสั่ง Smart Dimension นะครับ แล้วคลิกบริเวณเส้นขอบของวงกลม เลื่อนเมาส์ออกมาและกดคลิกซ้ายนะครับ จะเห็นว่ามีเมนูให้ขึ้นในการกำหนดขนาดครับ เราสามารถใส่เลขได้โดยตรงครับ การซูมภาพสเก็ตเข้าออกสามารถทำโดยสกอร์ลูกกลิ้งที่เมาส์นะครับ จากนั้นลองไปที่คำสั่ง Feature นะครับ และเลือกคำสั่ง Extrude จะเห็นว่าชิ้นงานจะทำการยืดความหนาออกมาจากเพลนที่เราได้ทำการสเก็ตไว้ในตอนต้นนะครับ ให้เราลองกำหนดขนาดของความหนาดูนะครับ สามารถคลิกเพิ่มหรือลดขนาดได้จากบริเวณนี้นะครับ เมื่อเราต้องการความหนาแล้วให้เราตอบถูกนะครับ การวิวภาพนะครับ สามารถไปที่คำสั่ง View Orientation นะครับ และจะให้ทำการวิวที่ Top Plane หรือ Left หรือ Bottom ก็สุดแล้วแต่เราจะสะดวกมองนะครับ หากต้องการที่จะหมุนรูปภาพสามมิติให้ทำการคลิกที่สกอร์เมาส์ค้างไว้นะครับ และทำการเลื่อนเมาส์ครับ ในส่วนอื่นๆ คำสั่งอื่นๆก็จะมีมากมายให้เลือกนะครับ ตามแต่ว่าเราต้องการอาจจะเป็นการเจาะรูก็ได้นะครับ ก็จะมีไซส์มีขนาดให้เราเลือกครับ ในที่นี้ลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ครับผม เมื่อเราได้ชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะกำหนดสีให้กับชิ้นงานได้โดยตรงนะครับ โดยที่เลือกที่ตารางสีเหล่านี้นะครับในกรณีที่เราต้องการบันทึกงานนะครับ ให้ไปที่คำสั่ง Save และกด Save ตามปกตินะครับในกรณีที่เราต้องการประกอบชิ้นงานมากกว่าสองชิ้นขึ้นไปนะครับ ให้เราลองสร้างชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นขึ้นมาก่อน แล้วเราจะใช้คำสั่ง ไฟล์ assembly ในการประกอบชิ้นงานเหล่านั้นขึ้นมานะครับ ในคำสั่ง Sketch จะมีเส้นต่างๆให้เลือกใช้นะครับ เมื่อเราได้ชิ้นงานมานะครับ ให้ทำการเซฟก่อน จากนั้นไปที่ไฟล์นะครับ อขออภัยนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วเลือก Make Assembly for Part จากนั้นให้เราดึง part ที่เราได้ทำการสร้างไว้มานะครับ แล้วเราสามารถดึง part อีกชิ้นหนึ่ง แต่ต้องทำการเซฟไฟล์ให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ ไปที่ Assembly นะครับ จากนั้นเลือก Insert Component เราสามารถดึง part หนึ่งออกมาครับ จากนั้นจะทำการประกอบระหว่างสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ ไปที่คำสั่ง Mate ครับ เลือกคลิกที่ผิวบริเวณนี้ และผิวบริเวณนี้ เราสามารถกลับทิศทางในการ Mate ได้นะครับ ตอบถูกครับ หากเราต้องการให้หน้าสัมผัสพื้นที่สีเขียวนี้อยู่ในระดับเดียวกับอขอบของวงแหวนสีเทานี้นะครับ เราก็สามารถคลิกที่บริเวณผิวนี้และผิวนี้ นั้นตอบถูกครับ เมื่อได้คำเมื่อได้ชิ้นงานตามต้องการแล้วตอบถูกนะครับ ต่อไปเป็นการลองเขียนต้องทำการเซฟก่อนนะครับ เป็นการเขียนแบบนะครับในสองมิติเพื่อใช้ในการสั่งงาน เราสามารถลากมาได้นะครับ และเรายังสามารถกำหนดขนาดของชิ้นงานของเราได้ด้วยนะครับ ครับ ก็ขอจบการรีวิวโดยคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ